Won't you be?
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ใน Hitman2 Silent Assassin นะครับ ก็มี Option Graphic Option Sound Option Control Setup โอเคนะครับ ก็ Graphic ก็คงจะเป็น High อ่ะ โอเค อะไรก็ได้มา ผมได้หมดอะ เพราะว่ามันเป็นกราฟิก แบบคือไม่มีอะไรมาก ก็กด Start ไปเลย Normal Normal พอละ Normal ละ ผมกากมาก กำโอเคนะครับ ก็มาเจอละ ก็เดินก็ปกตินะครับ W W A S D หรือไม่ก็ถ้า มันไม่เป็นไงก็ปรับเอาก็ได้นะครับ ใครอยู่ข้างหน้าบ้านอ่ะ โอ้ ลุงแก่นั่น Open door look shown keyhole กดที่ขวาค้างนะครับ แล้วเลื่อน ลูกเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ Open door หรือว่าจะลุก <laughs> เมื่อกี้มึงเปิดไปแล้วพี่โอ้โห เปิดไปแล้วฮะ แล้วก็ถามลุง
Buongiorno figlio mio, come va?
โอ้ Good morning สวัสดี มาลูกชาย
Padre, I'm okay,
โอ้เดี๋ย
but I must speak with you.
วฉันโอเคดีนะ แต่ พูดอะไรเกี่ยวกับอะไร
Taci figlio mio, be quiet my son.
กัน ก็โอเค งั้
We have a saying here in Sicily.
นเงียบ เลยลูก โอเค งั้นเดี๋ยวก็จะพูดเกี่ยวกับ
Non saccio, non vede, non c'ero, e se c'era dormia.
บางอาจจะ ไม่รู้อะไร ก็ได้นะ หรือไม่ก็อาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่
So,
มันจะอยู่ในนี้นะ
if you want to open your hearts,
ดังนั้น
the only safe place is a confession church.
ถ้าคุณต้องการ ที่จะเปิด หัวใจของคุณ
Meet me there, Don.
ก็คงจะเป็นอะไรที่อะไรประมาณนี้นะครับ ผมแปลไม่ค่อยไวเท่าไหร่ ขอบคุณครับผม You can escape from at such gate exit มีป่ะ เซฟเกมเลยครับ นี่บอกว่า go to run for basic move อ๋อ คือฝึกการเคลื่อนไหวนะฮะ เริ่มวิ่งเลย เริ่มวิ่งไปที่ประตู ประตูไหนวะ นี่ป่ะ มันดูแข็งกระด้างเลยนะ Open door ปิดดอดิ ปิดดอ ดอนะ ปิดดอ <laughs> โอ้ลุง ลุงแม่ง ริ้วจิตสัมผัสว่ะ เดินข้ามประตูด้วย โอ้ย ลื่นลื่นลื่น อะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยลุง ใครปิดประตูวะ ประตูล็อก อ๋อวิ่งไปแล้วกดที่ขวามันเป็นไงฮะมันจะลื่น อ๋อสไลด์นะฮะอย่างงี้ปึ๊บ เอ้ยผมมั่วแล้วเนี่ยเดี๋ยวลงไปล่างกัน ลุงอยู่ไหนวะ มันบอกว่า my bay อะไรวะ ลุงอยู่ไหนวะลุง กี้ผมลืมเลยโอ้โหแม่งเฟลละ ไม่เคยเล่น Hitman นั่นนะ เลยลองโหลดอันนี้มาก่อน พูดตรงไปป่าวะ ผมว่ามันไปทางเมื่อกี้น่าจะถูกโอเคนะครับไปต่อไปต่อ ไม่ต้องดูแล้วเราไปมาแล้วเมื่อกี้อะเฮ้ยห้องข้างนี่ห้องอะไรวะ กูวิญญาณ คงไม่ใช่เกมผีแล้วฮะเกมเนี้ย ดูออกเลย ก้ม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 ลงก้มดิ อะไรกด spacebar เพื่อย่องนะฮะ เพื่ออะไรฮะโอ้โห กำละกูผมมีแต่ กระโดดกด spacebar กัน แล้วลุงอยู่ไหนเนี่ยลุงแม่ง
Padre,
อ้าว
I have sinned.
Avanti, figlio mio, continue, my son.
เริ่มต่อเลยลูกชายตอน
I have done some terrible things in my life.
นี้ได้ทำอะไรที่บางสิ่งอย่างที่ในชีวิตของเรา
I have killed
เราจะฆ่าคนที่มีมันนี่นะมีเงินนะครับคน
many people
ที่มีเงินแล้ว
for money, out of
ออกจาก The Evil และ
ignorance,
Heart
out of evil,
ก็คือเหมือนกับ
out of hatred.
ฆ่าคนที่
Figlio mio,
มีหัวใจ เป็น
I know you well.
อะไรก็สัก อย่างนั่นแหละแล้วก็มีตังค์เลย
You are also a good person. I've seen you taking care of the garden.
ฉันรู้ว่ามันดี นะแต่ คุณก็คงจะเป็นคนที่ ดีนะแต่ฉันเห็นว่าคุณ
I know
คุยกับ
of the large amount of money you donate to the church.
อยู่ในสวนน่ะฉันรู้ว่ามันเป็นอะไรเป็น
Your soul is on the right path.
เงินที่ใหญ่ มาก
But Father,
แล้วก็อะไรอีกหลายอย่าง แต่พ่อ
I do not belong. I'm not of this world.
ฉั นไม่ belong แปลว่าอะไรวะ
So why should God forgive me?
ช่างมันเถอะ
Do not worry, my son.
this world โลกนี้
When your time comes, he will have a place for you as well.
โอ้ เมื่อคุณ อะไรก็ได้ฮะ อย่าว่ากันนะครับถ้าผมแปลไม่ เก่ง
Just keep God in your heart.
ผมแปลสดอะไม่มี การย้อนหลังกลับไป
Now I must leave.
เปิด Google ถามนะฮะ
Stay a while and pray.
Lead me, O Heavenly Father, in the path of right.
พอแล้วมั้งครับคุยพอแล้ว มั้งครับ
I walk alone and stop.
โอเค นี่ต้องการจะตบตาเราเหรอฮะ ต้องการตบตาเราฮะ มาต้องการตบตาใช่ไหม แล้วเราก็โดนปะ อะไรเนี่ย ให้ปลามากิน โอ้โหตายแล้ว
Benvenuto in Sicilia, Paesano. We hope you enjoyed the famous Italian hospitality on our beautiful island.
ชื่อเสียงของ
However, there will be a slight charge for your stay.
Hospital Hospitality
You will prepare a cash transfer of
อ๋อเป็นชื่อเสียงของ โรงแรมหนึ่งที่อยู่ในกลางเกาะเป็นอยู่ในเกาะ
$500,000.
ซึ่งมีตัง ถึงขนาด
No later than midnight the day after tomorrow.
5 ล้านเลยถ้าเกิด อะไรวะ
Meanwhile, we'll be entertaining your host, Padre Vittorio.
เหมือนจะเป็น อันนั้นป่ะ คือ เรียกไถ่อะไรประมาณนี้
He very much enjoys fishing.
วะ
We are making sure he is happy that way until payment has been effected.
ไม่รู้เหมือนกันนะ
Lei sentirà da noi,
คุณจะได้ยินจาก
Giuseppe Giuliano.
ไอ้นกนี่ก็มาฟัง